สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านประจำวันที่ สิบหก นะครับ สิบหก ธันวาคม อ่า วันนี้ก็ เป็นคลิปที่จะมีประโยชน์กับใครนะ ก็มีประโยชน์กับเจ้าของบ้านนะครับ เจ้าของบ้านนักเรียนนักศึกษา นะครับ อ่า ดูคลิปนี้แล้วก็จะเป็นประโยชน์นะ เป็นประสบการณ์ตรงนะครับ อ่า อันดับแรกก็คือเรื่องแคมป์นะ เรื่องแคมป์เคลื่อนที่ได้นี่เราก็เคลื่อนไปเคลื่อนมาได้ อันที่สองคือวันนี้เราจะ พามาชมการ เอาไว้ข้างในหน่อย พามาชมการกดเสาเข็มนะ ไอ โอ้โห เข็มไอนะครับ อันนี้เป็น ไอ สิบแปด นะครับ เพื่อที่จะมาทำรั้ว อ่า นี่ก็มีประโยชน์เห็นไหมครับ ยกย้ายได้สบายมาก อ่า นี่นะครับ กดไปหกเมตรนะ เนี่ย เนี่ยวางอยู่เนี่ย หกเมตร อันนี้เพื่อจะทำแนวรั้ว ซึ่งเดี๋ยวผมกำลัง เอ่อ ตอนนี้ทำฐานรากก่อนนะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมีรูปภาพว่าทำแบบไหนยังไง แต่ว่าอันนี้ทำงานใต้ดินก่อนนะ ดูกดนี่ มันกดง่ายมากเลยนะ ดูกดง่ายมาก นี่ลึกไปหกเมตรนะ เนี่ยคือหกเมตร แต่ว่าเข็มนำไปสี่เมตรแล้ว นะ อันนี้ก็ลงวืบเลยนะครับ เนี่ย ลงวืบเลย อันนี้ก็เป็นแนวที่เราจะ ทำรั้วทำบันได หมายความว่ามีน้ำหนักของคอนกรีตนะ ก็เลยใช้เข็มไอแบบนี้นะครับ ส่วนเข็มกลวงหกเหลี่ยมเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะ อันนี้บ้านน็อกดาวน์ก็ไปอยู่นู่นแล้วนะ แคมป์น็อกดาวน์ สบายมาก เมื่อกี้อยู่นี่นะย้ายไปเรียบร้อย ปุ๊บ อ่า เวลาเรา ทำหน้างานเราก็เคลียร์ง่ายนะ ไม่เป็นอุปสรรค อ่า คราวนี้เดี๋ยวก็จะกดอีกต้นนี้นะ ต้นนี้เข็มนำ เข็มนำเนี่ยสี่เมตร ถ้าเข็มนำสั้นเนี่ยก็จะกดลำบาก แต่ถ้าเข็มนำยาวเนี่ย อันนี้สี่เมตรนะเนี่ย เราก็น้ำหล่อก่อน มีแค่สองคนเนี่ยฮะ คนขับกับคนทำ กดได้สบายเลยนะเขามีเทคนิคมาดูนะครับ อ่า ลงไปง่ายมากเลยนะ ทีนี้ก็ไม่รู้ไอ้เข็มไอนี่มันจะมี มีประโยชน์มากไหมเนี่ย เขาใช้น้ำหล่อนะ เอาละ เสร็จแล้วดินมันจะรัดนะ แต่ว่า <laughs> ก็นั่นแหละ เห็นไหมครับเนี่ย มันวืบลงไปเลยนะ แต่ว่าอันนี้มันน่าจะ มีแรงเยอะนะ อ่ะ เดี๋ยวดูกดเข็มไอสักต้นหนึ่ง นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเคลียร์เข็มไอตรงนี้มาก่อน เพราะว่าเราต้องกดเข็มตรงนั้นด้วย แล้ว หน้างานมันก็มีข้อจำกัดคือมันไม่ค่อยมีที่วางของนะ จริงๆมันก็ไม่แคบนะ แต่ว่าของมันเยอะเฉยๆ ดูนะครับ อะไรตรงนี้อะไรนี่เดี๋ยวต้องฝังไอ้นี่ อ่ากลบตรงนี้นะ ก็ถ้าเป็นแคมป์แบบน็อกดาวน์ที่ผมบอกนะ มันก็จะขนย้ายง่าย เพราะว่าใช้กันเมื่อกี้เห็นนะครับ สี่คน สี่คนยกไปได้สบายมากเนี่ย มันก็เท่ากับไม้อัดหนึ่งแผ่นนะครับ กว้างคูณยาว อ่ะเดี๋ยวดูกดอีกสักอีกสักเข็มหนึ่งนะ เอ่อ เนื่องจากว่ามันหน้างานมันเป็นแบบนี้ มันก็เลยต้อง กดไปย้ายไปย้ายมา งานใต้ดินก็ต้องทำ อ่ะ เดี๋ยวดูนะครับ นี่ก็เสียวกระจกหน้าดูเลยนะครับ อาจจะเห็นว่าเข็มมันมันยาวมากนะ ก็คือแปลว่าไอเนี้ย อืม ผมว่ามันสี่เมตรห้าสิบยังไม่ใช่สี่เมตรหรอก อ่ะ เดี๋ยวดูกดสักเข็มนึงนะครับ กดลงง่ายมาก อ่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวตรงนี้เสร็จก็ตรงนี้ก็ต้องกดด้วยนะ ก็เลยต้อง กลบไปเลยนะ เดี๋ยวจะเอานี้วางเลย ถังเซตเนี่ย เดี๋ยวต้อง confirm เรื่องระดับปากบ่อนิดนึง อ่ะ นี้ดูอีกสักต้นหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเข็มนำยาว อ๋อ นี่เข็มนำเนาะ ยังไม่ได้เจาะ ไม่ได้เจาะ ยังไม่ได้กด เอาเข็มนำลงมาก่อน ตรงนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องของ เอ่อ เข็มแนวรั้ว แล้วก็สเตย์ นะ ซึ่งหลายท่านที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ย อาจจะบอกสเตย์อะไรของมึงว่ากูไม่รู้จักนะ เดี๋ยวผมจะ พาไปดูนะว่าสเตย์เนี่ยมันเป็นแบบนี้ แล้วทำเพื่อจุดประสงค์อะไร แบบไหนดีกว่าแบบไหน นะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดู แต่ว่าตอนนี้ เอ่อ มันไม่เห็นนะ เห็นยากนะครับ อ่า เดี๋ยวเขาก็จะกดละ เอ่อ คนขับ แมคโครคันนี้มีประสบการณ์สูงมาก นะ เทียบกับหลายๆคันนะ เวลาที่กดเข็มเวลาที่อะไรเนี่ย มันเหมือนง่ายไปหมดนะ อ่า นี่กดลงไปน่าจะ สี่เมตรครึ่งเนี่ย ผมว่าไม่ใช่สี่เมตรหรอก ก็เหลือเมตรกว่าๆ อ่า คราวนี้ก็ เนี่ย หกเมตรเนี่ย มันก็เหลือแค่เมตรนิดๆอ่ะ เมตรครึ่งอ่ะ ที่จะลงไปที่แบบ ไม่มีนำเลย อ่า นี่เหมือนกดไปหลายรอบนะ แล้วก็ หวานนะ หวานนะ มันก็จะแบบลงง่าย เอาละ เดี๋ยวลองดู ตอนที่กดนะครับ เอ่อ วืบเลย วืบเดียว เอาละเดี๋ยวดูเทคนิคนะครับ ไอ้เข็มไอเนี่ยต้นละประมาณ เข็มไอสิบแปดนะมันมีหลายราคานะ ที่ผมซื้อนี่น่าจะจำไม่ผิดอยู่ เจ็ดถึงแปดร้อย นะส่วนเข็มกวงนั่นนะเมตรละ มันมีหลายราคานะครับเอ่อถ้าได้ราคาดีก็ประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ แปดสิบห้า ต่อเมตรนะหกเมตรท่านก็คูณไปมันประมาณกี่บาทนะ เช่นเอ่อแปดสิบนะแปดหก สี่สิบแปดก็สี่ร้อยแปดสิบบาทต่อ ต่อต้นนะก็จะถูกกว่าบุฟเฟ่ หนึ่งคน นะ เข็มไอนี่ก็ตกเอ่อเจ็ดแปดร้อยนะเข็มไอสิบแปดนะ ถ้า ไอ ยี่สิบเนี่ย ไอ ยี่สิบสองนะมันไม่ค่อยมีคนทำไว้เพราะว่าคนไม่ค่อยใช้ เอ่อก็เลยต้องใช้เข็ม ไอ สิบแปด เพราะว่ามันมีอยู่แล้ว ถ้าเข็ม ไอ ยี่สิบ สั่งเขาทำก็ต้องหลายต้นหน่อย อ่าดูนะครับวืบเลยอันนี้คือแบบว่า มันเป็นเป็นอิทธิพลเป็นผลของเข็มนำนะ นี่ก็เป็นเข็มนำอยู่ อันนี้เอาจริงๆแค่นี้เนี่ยเนี่ยแค่นี้ประมาณเมตรกว่าเนี่ยเนี่ยที่ไม่มีเข็มนำนะ เดี๋ยวเขากดลงไปวืบเดียวเลย นี่นะครับ อ่านี้เราก็ให้ระดับเท่าเท่ากับดินนั้นพอดีนะแต่ว่าตรงนี้อาจจะต้องต่ำลงมานะครับ ไม่เท่ากันซึ่งเดี๋ยวก็ต้องดูระดับอ่ะตอนนี้ก็เคลียร์อันนี้ไปได้ส่วนหนึ่งละเดี๋ยวจะต้องมีพื้นที่ว่างสำหรับทำงานหรือกดเข็มอื่นๆต่อไปนั้นมันไม่มีที่จะวิ่งนะครับ อ่ะถ้างั้นคลิปนี้ก็ เอ่อยังพอมีเวลานะเดี๋ยวผมให้ดูอีกสักต้นหนึ่ง นะเดี๋ยวเขากดอีกต้นหนึ่งดูเทคนิคนะครับ เทคนิคเหลือกินเลย <laughs> ไอ้เสานู้นกับเสาเนี้ยมันไม่เท่ากันนะ
อะไรนะ
เสานู้นกับเสาเนี้ยมันไม่เท่ากัน
ไม่เข้าไม่เป็นไร
ไอ้นู้นมันลึกเข้าไปหน่อยต้องต้องยึดอันนี้
ใช่ก็คือเรา ก็แนวเสา ให้ได้แนวประตูบ้าน
อ่าเดี๋ยวดูนี้นะครับ
แต่เราต้องรื้อต้องรื้อห้องน้ำนั้นอีกใช่ไหม
เดี๋ยวถามคนกดดูก่อนว่าต้องรื้อไหมถ้ารื้อก็รื้อนิดนึง
รื้อแต่หัวไม่ต้องรื้ออ่ะ
เออ
ค่อยทำฝาปิดใหม่
น่าจะได้น่าจะได้
กับว่าจะถามเอ๋ว่าไอ้ไอ้ข้างหลัง ท่อสี่นิ้วของเทอ่ะมันคือท่ออะไรที่โผล่ขึ้นมา ด้านหลังตรงที่นั่งเล่น
เดี๋ยวมา
โผล่ มึงลองไปดูหน่อยแล้วบอกหน่อยว่าท่ออะไรก่อน ไปละ
เออเออ อ่างั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ จบจบจบแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับจบแค่นี้ก่อน